สวัสดีครับพี่น้องครับสำบายดีย่ำมื้อแรงพี่น้องครับจารย์หลอยมาฮอดบ้านแล้วพี่น้อง ฮอดแล้วครับบ้านบักโม่เฟียงเดียวฮอดแล้ว โอ้เต้นยังยังคือเก่าอยู่พี่น้องครับ ไปขอนแก่น อาทิตย์กว่าๆเกือบสองอาทิตย์พี่น้องกลับมานะครับเต้นยังคือเก่าจะแสดงว่าพระรายังนอนอยู่นี่อยู่ อ๋อฮอดบ้านแล้วพี่น้อง มา มาด่วนพี่น้องครับมื้อนี้มาด่วนครับยิ่งตรงมาจากขอนแก่นนะครับมาฮอด เขมราฐ คำพอดีพี่น้องครับเพราะแต่มาฮอดเนี่ยนะครับก็เลยว่า เอาลูกชิ้น เอาลูกชิ้นมาส่งแฟนคลับ เอฟ ซี ส่งพี่น้องบ้านเฮานะครับที่เพิ่นสั่งไปสี่สิบกิโลพี่น้องครับจารย์หลอยก็เลยตีรถมาด่วนเลยนะครับมื้อนี้บ่ได้ร้องเพลงพี่น้องครับล่างานเลยมื้อนี้นะครับเพื่อเอาลูกชิ้นมาส่ง แฟนคลับ เอฟ ซี ฮอดแล้วพี่น้องฮอดแล้วนะครับ บ้านบักแตงโมเฟียงเดียวของจารย์หลอยถึงแล้วนะครับผมจอดรถข้างนอกเลยมื้อนี้ นะครับมาเอาลูกศิษย์ลงก่อนพี่น้องครับบัดนี้ขออนุญาตใส่กล้อง ข้างหน้าพี่น้องว่าอยู่ผู้เดียวครับบ่มีคนไทยให้มานี่ ลูกศิษย์นำมาสี่สิบกิโลพี่น้องครับนี่นะครับ เอามาส่งแฟนคลับ เอฟ ซี โดยเฉพาะ มื้อนี้ส่งลงกรุงเทพสองเจ้านะครับเพิ่นสั่งทางกรุงเทพ นะครับเพิ่นสั่งมาสองเจ้านะครับ ก็เลยเอามาทั้งเขมราฐอีกมื้ออื่นก็สิออกไปส่ง แฟนคลับ เอฟ ซี ทั้งเขมราฐนะครับเพิ่นสั่งมาจาก บ้านไส้ย้อยนะครับ นี่อันนี้หมูพี่น้องครับ โอ้ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว นี่ครับสี่สิบโล เมื่อกี้ไปส่งให้ แฟนคลับ เอฟ ซี ทั้งบ้านโคกงนะครับ อำเภอชนุมานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับผม แฟนคลับ เอฟ ซี เป็นหมู่พวกกันนี่แหละครับพี่น้องเพิ่นสั่งมา แวะไปส่งมาแล้วนะ บ้านนี้จ่าร้อยสิบห้าพี่น้องเลาะบ้านนะครับเอาไปส่งตามออเดอร์นะครับ ว่ามีผู้ใดแน่ที่เพิ่นสั่งนะครับสั่งทางเฟซสั่งทาง ไลน์สั่งทาง YouTube นะครับพี่น้องครับเนี่ย ขออนุญาตทำคลิปส่งลูกชิ้นนะครับวันนี้นะครับถึงอุบลแล้วฮอดเขมราฐแล้วครับบ้านของหมู่เฟียงเดียวฮอดแล้วฮอดแล้ว นะครับเดินทางยิ่งยาวมาจากขอนแก่นพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวป้าพี่น้องเลาะส่ง อ่าลูกชิ้นก่อนครับบัตรเนี่ย ยังอีกบ่ เอาโอ้ยังอยู่ข้างหลังข้างหลัง ครับรถอเนกประสงค์ครับรถจานร้อยพี่น้องครับนี่ยังอีก มืออื่นเขมราฐประมาณ ยี่สิบโลครับพี่น้อง เพิ่นสั่งมาอีกนะครับ โย นี่นะครับกองจุนพูนเลยนะครับ ผู้ใดสนอกสนใจสั่งได้นะพี่น้องเด้อนะครับส่งเคอรี่ก็ได้นะครับพี่น้องครับจานร้อยเขาไปสอบถามแล้วนะครับ มื่อนี้ไปส่งมาสองเจ้านะครับลงกรุงเทพนะครับแฟนคลับ เอฟ ซี เพิ่นเอามานะครับเพิ่น สั่งมานะครับ ลูกชิ้นหมูนะครับหมูเน้นๆนะครับ แป้งหน่อยๆนะครับว่าขันสิว่าบ่มีแป้งเลยก็เป็นไปบ่ได้นะครับ แป้งหน่อยๆแต่ว่าเนื้อหมูเยอะนะครับหอมเครื่องเทศพริกไทย แล้วก็ ตะไคร้อีหยังนี่แหละครับหอมๆครับกัดเข้าไปหอมมือเลยลูกชิ้นหมูครับกิโลละร้อยสี่สิบครับพี่น้อง สำหรับลูกชิ้นเนื้อ ลูกชิ้นเนื้อในกิโลละ ร้อยหกสิบบาทนะครับเนื้อเน้นๆเหมือนกันนะครับ นี่พี่น้องครับลูกชิ้นเนื้อครับโลละร้อยหกสิบบาทนะครับผม เนื้อเยอะมากนะครับ ขันในซิมแล้วพี่น้องสิติดใจนะครับจานร้อยมัก แห้งเพราะว่าจานร้อยไปซิมไปกินของเพิ่นแล้วว้า และเกิดไอเดียเอาบ่ลองเฮ็ด เตือพี่น้องสั่งนะครับมาชิม กำลังว่าสิเฮ็ดกา เฮ็ดตามาติดอยู่นี่ร้อยลูกชิ้นแซ่บนี่นะครับผมกำลังปรึกษากับทีมงานอยู่นะครับไป พี่น้องมานี่ เดี๋ยวพาไปเลาะ กวนมันสิคำนะครับพี่น้องเอาลูกชิ้นไปให้ตามออเดอร์เพิ่นสั่งมาก่อนนะครับเดี๋ยวค่ำก่อน เดี๋ยวมันจะมืดก่อนมันจะไม่เห็นหุงนะครับผมฮอดแล้วเด้อพี่น้องเด้อฮอดแล้วเด้อบ้านของโม่เฟียงเดียวฮอดแล้วฮอดแล้วนะครับผม ไปเลาะส่งลูกชิ้นน้ำกันครับบัดนี้ครับ มามาบัดนี้มาแล้วเอาไปแล้วถุงนึงเนาะคุณนาย ร้อยหกสิบบาทลูกชิ้นเนื้อ มามามา ฮอดแล้วครับฮอดแล้วบัดนี้แฟนครับ เอฟ ซี ข่อยมาแล้ว น้องกระต่ายเอาเท่าไหร่น้องกระต่ายอ่ะ เอาโลนึงเอาเนื้อนี่ไงตามสั่ง จะได้ขีดออกว่าใครเอาไปแล้วมั่งเอาเนื้ออย่างเดียวใช่ไหม คุณได้หน่อยเด้อ สิไปส่งต่ออะไรเด้อเนี่ย มีป๋าชูชีพอีกสองกิโลมี มีผู้ซอยเต้อีก หกกิโล โอเคเด้อโอเคเด้อเดี๋ยวไปส่งก่อนเด้อจังสิกลับมาเอาเงินเด้อ เดี๋ยวกลับเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวมันจะมืดแล้วเนี่ย
จ่ายก่อนค่ะ
จ่ายก่อนนะครับร้อยหกสิบมาแล้วครับคุณนายหน่อยมาแล้ว
เซ็นได้ไหมคะ
เซ็นไม่ได้ครับผม น่านั่นเด้หนาใหญ่ๆนั่นมันเซ็นว่านั่น
ไม่ไรค่ะ
หนาใหญ่ๆเด้ฮะ ย่างย่างมาท่านเห็นคุณนายนิดอยู่
อันนี้ของคุณต่ายนะคะ
คุณตายอรไทย จัดไปโอเค ไปส่งต่อแล้วนะอันนี้ตามออเดอร์นะเนี่ยสี่สิบกิโลมาในตามออเดอร์เด้อบัตรนี้เด้อพี่น้องเอ๋ย รุยต่อครับบัตรนี้เฮ้าปะ แฟบมาฮอดแล้วครับมาฮอดแล้วป๋าชูชีพครับสวัสดีครับป๋า
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
ขอป๋าสั่งอะไรบ้างนะครับผม
ลูกลูกชิ้นอย่างละโล
อย่างละโลหมูกับหมูกับเนื้ออย่างละโลเนาะ
หมูกับเนื้ออย่างละโลครับ
สั่งมากินเองหรือสั่งให้เด็กๆเนี่ย
โอ้ยกินกินเองกินเอง
นี่ไหมเด็กๆเยอะจังเลยเนี่ย
ไปจะแซ่บไปจะแซ่บ
ครับผมมาถึงแล้วครับพี่น้องครับฮอดบ้าน้ป๋าชูชีพแล้ว
โอ ครับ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 
ป๋าชูชีพสั่งคุณสองกิโลนะครับ
ครับ
อ่าหมูกับเนื้อเดี๋ยวขออนุญาต โอ้ยรถผมก็โคกๆได้ป๋ามีหอดรถเท่าบูดปุ่นนะ
เออ
ไปลุยป่าเมื่อนั้น หมูกับเนื้อของป๋าชูชีพ อ่าอันนี้ เนื้อ ครับป๋าอันนี้หมู นี่ครับ สองอย่างนะครับสามร้อยบาทครับผมป๋าชูชีพอุดหนุนครับผมนี่
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะโอ้
แน่นอนเดี๋ยวพรุ่งนี้จะแวะมาหาอยู่ ก่อนกลับอ่าขอนแก่นจะมาหาป๋าอยู่พรุ่งนี้ <laughs> ไปต่อที่ลานมันสกลพาณิชย์อีกสองกิโล
โอ้เนาะดีเนาะดีเนาะ
แล้วก็ ครับแล้วก็ผู้ผู้ช่วยเตะอีกหกกิโล
โอ้ย
พรุ่งนี้ถึงจะเข้าไปส่งเขมราชปะ
โอ
เขม้ราชก็สั่งมาประมาณสิบกว่าโลนี่แหละ
ครับผมครับผม ครับครับครับ
สองเจ้าอยู่ ครับผมขอบคุณป๋าครับขอบคุณครับนี่ป๋าชูชีพครับผมสำหรับท่านที่สนใจ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอขออนุญาตโฆษณาได้ไหม
เอาได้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 
สำหรับท่านที่สนใจนะครับเขตบริเวณอำเภอชนุมาน อ่าอำเภอปทุมราชหรือว่าอำเภอเขมราชนะครับผู้ใดสนอกสนใจรถมอเตอร์ไซค์มือสองนะครับป๋าชูชีพ
แล้วก็ผ่อน
สดด้วยผ่อนด้วย
ใช่
ผ่อนก็มีสดก็มีนะครับมอเตอร์ไซค์มือสองพี่น้องเอ้ยมีแต่คันงามๆตัวของป๋าชูชีพนะครับ
ราคาก็ถูกพร้อม
บ้านจัดร้อยนี่แหละพี่น้องนะครับ อันนี้จะเป็นหมู่บ้าน ชื่อว่าบ้านเตี้ยคู่
แต่กู
นะครับแต่ว่าก็ขึ้นบ้านน้องคุ้นคือกันนะครับพี่น้องครับ
ครับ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 
นี่นะครับของป๋าชูชีพครับใครสนอกสนใจนะครับราคาเป็นกันเองต่อรองได้
ได้ได้ได้
นะครับมีทั้งผ่อนแล้วก็ทั้งสด ขออนุญาตป๋าไปส่งต่อกันเด้อป๋าเด้อขอบคุณครับขอบคุณครับป๋าชูชีพนะครับผมนี่น่ารักมากเลยนะครับสั่ง จานร้อยตั้งแต่อยู่ขอนแก่นหมดนะครับเลี้ยวมาหาเพิ่นเลย โอ้รถหลายอีหลีตัวมื้อนี้
ครับครับ
รถเข้าเยอะเนาะป๋าเนาะ
ครับ
โอเคป้าพี่น้องขึ้นรถไปต่อเฮ้าบัดนี่ส่งลูกชิ้นครับจานร้อยครับพี่น้องครับลุย อ้าวมาฮอดแล้วครับลานมันสกลพาณิชย์สวัสดีลุงวีเปียกครับผมนี่มาฮอดแล้วบัดนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ มาแล้ว
สั่งจากโลกอะ
สองโล
สองโลหมู
ชิ้น
เนื้ออย่างเดียว
ชิ้นเนื้อสองโล
เอาเนื้ออย่างเดียวเนาะ
ชิ้นเนื้ออย่างเดียวสองโล
โอเคครับมาลูกพี่มาบังอยู่ท้ายรถเลยครับผมนี่ครับลานมันสกลพาณิชย์พี่น้องนะครับวางหันไปส่งปลาชูชีพมาแล้วนะครับ ปลาชูชีพก็สั่งไปสองกิโลเหมือนกัน ของลูกพี่เปียกลูกชิ้นเนื้อ นี่แหละครับ
ขาย
มามามาโอ้ยแม่นผู้ใดแม่อสมตัวเนี่ย
ขายดี
สวัสดีค่ะ
แต่พี่สังมาขาย
อ่าเอาลูกชิ้นมาตามออเดอร์ลูกพี่เปียกเพิ่นสั่ง
โอ้
อ่าลูกชิ้นเนื้อลูกพี่ลูกพี่เพิ่นสั่งสองกิโล
โอ้ย โลละทำไมน่ะ
โลละอ่าร้อยหกสิบบาทลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นหมูโลละร้อยสี่สิบลูกชิ้นแซ่บยกนิ้ว ดูดนิ้วจวดๆเลยนั่นลูกพี่ไปแล้วสองกิโลจ้า
เหลือให้เล่าอยู่ผมผู้บริสั่ง
เอาผมบ่ได้สั่งมีอยู่ครับเพราะว่าเอามาเพื่ออยู่เอามาเพื่ออยู่เอามาเพื่ออยู่ยายแปรกับว่าสิเอาอยู่
บอก
ครับเอามาเพื่ออยู่
ถ้างั้นเอาโลหนึ่งก็ได้
จ้าโอเคครับจัดไปคุณแม่
เท่าไหร่นะ
อบตโอ้คุณแม่อสม
ร้อยหกสิบเหรอ
ร้อยหกสิบจ้า
ร้อยหกสิบห้าสิบไม่ได้เหรอ
โอ้ยาสตอถอแป้งมันถือกโอ้แป้งมันแพง <laughs> ลูกชิ้นเนื้อล้วนๆว่ามีแป้งว่าสันว่ามีอยู่หน่อยนึงอยู่พี่น้องเอ๋ย อ่ะ สี่คำแล้วพี่น้องรอพอท่านได้ทัวอยู่ ตามออเดอร์นะครับ ลงมาหาลูกพี่เปียก ลูกพี่เปียกเพิ่นว่าอยากซิมลูกชิ้นจานร้อยว่าสัน ก็เลยมาให้ลูกพี่เพิ่นไปไหนมื้อนี้มันเขาหลายบ่ลูกพี่
หลายครับหลาย จักบาทของเนาะ
เมื่อนั้นพามา เมื่อนั้นพามาเบิ่งรถยกพี่น้องโอ้ยคักหลาย มื้อนี้มาเห็นแต่มีแต่มันแห้งครับพี่น้องมื้อนี้
ตากมันแห้งตากแห้งแล้ว
โอ้ปานไงกุบทีบเลยพุ่นน่ะ
ออกสองขั้นมือนี่
ออกสองขั้นเอาไปขายใส่กับลูกพี่
อำเภอนครหลวงจังหวัดอยุธยา
ปาดเอาลงพุ่นน่ะโอ้ขอบคุณครับนี่ครับผม
สามร้อยเศร้าเนาะร้อยหกสิบ
ครับลูกพี่ครับขอบพระคุณครับมาแต่ไก่ยิ่งย่ามาแต่ขอนแก่นหมดนี่นี่
ครับผม
เพื่อการนี่โดยเฉพาะ
เนาะเพื่อโปรโมท
ล่างานเลยมาเนี่ยครับลูกพี่
โปรโมท
ครับผม
โอเคโอเคเดี๋ยวเบิ่งเขาตักมันมา
ปุ๊ ครับลูกพี่ครับขอบพระคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวไปส่งต่อลูกพี่นะบัดเด้อ
โอเคครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับนี่ลูกพี่เปียกครับร้านมั่นสกลพาณิชย์แห่งบ้านน้องคูณบ้านจันร้อยนี่แหละพี่น้อง คุณแม่อสมมาอีกแล้วหาเงินทอนคุณแม่อสมก่อน ขอบพระคุณครับอืมแบงค์พันนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาทอนนะครับ <laughs> โอเคได้ตังทอนแล้วคุณแม่อสม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณคร
ค่ะ ขัอบคุณเช่นกันค่ะ
บ ไปส่งอ่าผู้ซอยเตะบัตรหกกิโล
โอ้
คุณนายไก่เพิ่นสั่ง
โอ้
อ่าหกกิโลเดี๋ยวขออนุญาตไปต่อแล้วเด้อบัตรเด้อ
สั่งมาให้ จ้าจ้าจ้าโชคหมานโชคหมานัจ้าจ้า
ขอบคุณครับขอบคุณคร บ ไปพี่น้องเฮาไปต่อบัตรนี่โอ้ยคำละพี่น้องเอ้ยจวดจวดต่อเฮา มาฮอดอีกแล้วบ้านหลังหนึ่งใส่ละคุณแม่ไปไหนแล้วลูก คุณแม่เต้ไปไหน
ครัวค่ะ
อยู่ในครัวอ้าวอันนี้หกกิโลใช่ไหม เอ็นหมู สี่ เอ็นเนื้อสอง แม่นเอ็นบ่ล่ะนี่ แม่นอยู่ที่ อันนี้หมูอันนี้เนื้อเออแม่นแม่น นี่ละ เพิ่งเข้าไปเบิดละติเอ็นเนื้อโอ้นี่ อ้าวเนี่ยครบหกถุงคุณนายไก่สั่ง สุเรียรับกันแม่นวะเนี่ย <laughs> เขาเข้าใจให้แล้วเด้อเข้าใจให้แล้ว อ้าวเอาแม่ไปกินลูกชิ้นลูก ครบแล้วพี่น้องครบแล้วบาดนี้ คำแล้วคำแล้วจ้า จ้า ไปใส่นั่นนี่นั่งน้อยนั่น ไปซื้อปลากระป๋องไปทำอะไร กินข้าวบ่อ่าเดี๋ยวลุงเสียเอาลูกชิ้นไปให้เด้อ ครับผมไปซื้อปลากระป๋องก่อน พอดีละร่วมกันเลย หกกิโลจัดไปแล้ว สุเรศเพิ่นคุยโทรศัพท์อยู่พี่น้องครับผมอ่ะธุรกิจขายขี้ยางเพิ่นกำลังรุ่งโรจน์ <laughs> กำลังรุ่งโรจน์ป้าดอกมะม่วงจะได้มางามเด้อ ปื๊ดมาเป็นตะดกคักแต่ปีนี้ อ้าวโอเคพี่น้องค่ำแล้วบัดนี้ขออนุญาต เข้าบ้านก่อนเด้อบัดนี้เด้อนะครับเอา ขอบคุณพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ครับติดตามคือเก่าคือเดิมครับร้อยพานเลาะชาแนลนะครับเมื่อนี้ ผ้ามาหอดเขมราชอุบลราชธานีพอดีพี่น้องเอ้ย อ้าวเอามาลูกสิ้นนะแม่ <laughs> บ่ได้สั่งบ่ได้สั่ง <laughs> คำแล้วพี่น้องครับสวัสดีอุบลราชธานีเขมราชวันนี้นะครับอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนพี่น้องครับ